ฉันจะนั่งอ่ะ
ไปเลย มามาเห็นข้างๆฝั่งนี้มีทะเล
ด้วยนะคะ ไหนอ่ะ
เอ้า
ก็ชูข้างบนอยู่เนี่ย
<laughs>
มองไม่เห็นต้นไม้ใบหญ้าบัง
มองไม่เห็นเคนด้วยมาก็ยื่นมาฝั่งโน้นสิ
เดี๋ยวกลัวไปเกี่ยวกิ่งไม้ไง
ใช่
โอเคเคนบ๊ายบาย
<laughs> ถ่ายวีดีโอเดี๋ยวก็ถ่ายไปเรื่อยๆก่อน
บ๊ายบาย
ถ่ายไปเรื่อยๆดีมามา
เย้
มาเดี๋ยวดูเตรียมดูเจี๊ยบเจี๊ยบที่เราจะไปที่เราอยู่เจี๊ยบ
เจี๊ยบบังกะโล
อ่ะเคนไปฝั่งแคนไปฝั่งโน้นสิ
เฮ้ย ดูว่าดีไปแล้วกัน ดูทะเลดู ดูหน้าเคนบ้าง
ไหน
ดูหน้าเคน
เดี๋ยวป้าถือให้บ้างดูได้แค่นี้
แวว <laughs> พอแล้วไป
คุณป๊าป๊าไปไหนอ่ะ
ไป
คุณป๊าป๊าไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวลงเขาก่อนมามาถ่ายค่ะหันไปข้างหลัง
คุณป๊าป๊าคะไปไหนอ่ะ ป๊าป๊าคะ
บีบแต่ใครวะ
บีบไปบ้าง
คุณป๊าป๊าคะไปไหน
บ๊ายบาย
คุณป๊าป๊าคะไปไหน
เอ๊ะ